เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ เกษตรย่านตาขาวจังหวัดตรังลงพื้นที่ติดตามการใช้ถุงห่อทุเรียนมาจิโกรธเพื่อป้องกันหนอนเจาะผลทุเรียนเพลี้ยแป้งและราดำของยังสมาร์ทฟาร์เมอร์ตำบลโพรงจระเข้นายนนณพลนาพ่อเกษตรอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังมอบหมายให้นางแพรวพันธ์ทองพิทักษ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการลงพื้นที่ติดตามการใช้ถุงห่อทุเรียนมาจิโกรธเพื่อป้องกันหนอนเจาะผลทุเรียนเพลี้ยแป้งและราดำของนายสุรเชษฐ์เซนฤทธิ์ ยังสมาร์ทฟาร์เมอร์หมู่ที่5ตำบลโพรงจระเข้อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังทั้งนี้ยังสมาร์ทฟาร์เมอร์เริ่มห่อผลทุเรียนด้วยถุงพลาสติกขณะที่ผลทุเรียนอายุประมาณ20วันหลังดอกบานหรือระยะติดผลแหลกโดยใช้ถุงพลาสติกขนาด6x14 นิ้วเนื่องจากมีหนอนเข้าทำลายในระยะดังกล่าวและในช่วงประมาณ 50-60 วันหลังดอกบานจะทำการคัดเลือกผลทุเรียนที่สมบูรณ์และห่อด้วยถุงห่อทุเรียนมาจิโกรธหลังจากดำเนินการห่อไม่พบผลร่วงซึ่งวิธีการห่อผลทุเรียนดังกล่าวยังสมาร์ทฟาร์เมอร์มีความมั่นใจว่าสามารถควบคุมหนอนเจาะผลได้ถึง 100% และเป็นวิธีการที่สามารถควบคุมหนอนเจาะผลทุเรียนได้ในขั้นตอนเดียวผลผลิตปลอดสารเคมี 100% ผลผลิตจากสวนจำหน่ายให้แก่เพื่อนบ้านบริเวณใกล้เคียงและต่างจังหวัดในราคากิโลกรัมละ150 บาทสามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรเฉลี่ยปีละประมาณ 18,000 บาทต่อตนสำหรับถุงห่อทุเรียนมาจิโกรธเป็นนวัตกรรมถุงห่อผลไม้นอนวูฟเวนมีสมบัติให้น้ำและอากาศผ่านเข้าออกได้โดยง่ายรวมถึงมีสมบัติการคัดเลือกช่วงแสงที่เหมาะสมกับเซลล์รับแสงที่ผิวผลไม้เมื่อนำไปห่อทุเรียนสามารถป้องกันหนอนเจาะผลทุเรียนเพลี้ยแป้งและราดำตลอดจนมีสีของเปลือกที่สวยเป็นสีเขียวแก้มเหลืองซึ่งเป็นธรรมชาติของสีผิวของผลไม้ที่ห่อถุงเปลือกสวยซึ่งได้รับการสนับสนุนจากดร.ณัฐภพสุวรรณเมฆนักวิจัยทีมวิจัยสิ่งทอกลุ่มวิจัยเทคโนโลยีโพลิเมอร์ขั้นสูงศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสงขลาและเจ้าหน้าที่กลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดตรังทั้งนี้ผู้สนใจทุเรียนสามารถสั่งจองทุเรียนหมอนทองไร้สารเคมีได้ที่คุณสุรเชษฐ์เซนฤทธิ์โทรศัพท์ 0860455116 วินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน